สวัสดีครับมื้อนี้ พี่โจ พี่โจเฮ้าครับมันสิพาต้มปลากินอีกแล้วครับมื้อนี้
เอฟซีมาหาในอันนะครับผม
ต้มปลามื้อนี้ ช่วงนั้นพาไปกินก๋วยเตี๋ยวครับแต่ว่า
พูด
ตอนนี้พาปฏิพาต้มปลากินต้มปลานิ่น พาผมไปซื้อปลานิ่นมาต้มแม่นว่าพี่โจ
เด็ดต้มปลานิลเลย แมน
เออมื้อนี้
ต้มปลานิลครับผม
ต้มปลานิ่นมีเชฟเพชรไหนน้ำมันหนึ่งพี่เดียว อ่าโอเค
มีชาบ เชฟประจำห้อง
อืม เออ นี่ เอฟ ซี มาหาครับนี่ซื้อน้ำโคกมาครับโชว์น้ำโคกน้องนี่ ซื้อน้ำโคกก็ฝาก <laughs> เออ
เอามาเขา เดี๋ยวมาเขาวิดีโอเนี่ย
ก็นมมากล่องว่าเป็นอย่างเด้อขอโทษได้หลายก็บอกกันดีๆให้กันว่าไทย นี่ก็ เอฟ ซี มากันนะขับรถมานี่แม่นหมดเลยครับนี่ มา เทิร์นกันนะเนาะมา มาห้อมกันนะเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เอา ท่านนี่ว่าแม่นบ่ เออเพิ่นขี่ไก่ไปเพิ่นเห็น เอฟ ซี มาหาแล้วเพิ่นเลยเพิ่นเลย <laughs> เพิ่นเลยบอกว่าหมุนน้ำย่านมันหลายคนโพดบ่เพิ่นเลยขี่รถไก่ไปนะครับ ครับบ่เป็นหยังครับ นี่ก็แม่นนี่กันนะ เอฟ ซี กันนี่ก็เลยมาแต่ทางไหนน้อนี่น้อนักฟุตบอลบ่ หาหม่องจอดรถติบัดนี้ฮะ น้ำกี่เอาครับขอบคุณหลายๆน้องขอบใจหลายๆ
ซีมาบักหลายครับผม
เอฟ ซี มาบักหลายถ่ายเอารถโจ
โอ้
ถ่ายเอาเลยบัดนี้
ไปไปหนักความรักเขานะ
เอา
เอฟ ซี เอฟ ซี ในอันบักหลาย
เอฟ ซี หลายขอบคุณขอบใจมากๆครับดีใจมากๆจำได้เยอะดอกน้องเอ้ย ที่ว่ามาทางหนองกุสีบ่ แม่นบ่ มาทางหนองกุสีบ่
โมเมน
ทางกันเด้เนาะ
ผมมาเสียครับ
โอ้กำลาใส่เนาะเศรษฐกิจจำได้อยู่แต่เคยมาอยู่ เออเออ เออดีดีลาดี
ซี เอฟ ซี ทั้งนั้นเนี่ยครับ
ครับครับครับ ครับ
ของคมนะครับของคม
รักจริง <laughs> เอา คำคมหนึ่งก้อยคำคมในกีฬาวัฒนธรรมเลยเนาะ รักคิดมีไว้ในใจรักแท้มีไว้แต่งงานนะ เออ มาทางกรมราชใส
ครับผม
โอ้ที
วันครับ
อันนี้ตั้งใจมาหาไอ้ปงบ่
เฮ้ยโอ้ยว่าได้รู้ถือสองสี่ว่ะ
อ๋อ อ๋อ
นะครับผม
ต้มปลานิลของเรานะครับ
ต้มปลานิลของเรา
อืม
กินน้ำเย็นป่ะ ไปกินน้ำเปล่าป่ะ กินน้ำโค้กป่ะ
ครับผม ได้ต้มปลาก็มาไอ้ นะ เป็นเลี้ยงต้มปลา
เจ้ากันนี่จะบังกินเนาะบังเคยกินถึงเนาะตาก็นกขึ้นมาเลยเชนเนาะ
ซื้อ ซื้อพระเป็นอยากต้มปลาพาไปซื้อ
แม่ตัว
พี่โจพี่โจน้องโจ
น้องน้องน้อง
น้องมันพี่ครับเกิดรุ่นผมอยู่มันเกิดปีสามเอ็ด <laughs> ผมเกิดปีสองเก้า
ไอ้คนมีทาสบายเลยอันนี้
สบายบายเอ้ย เต้
เนี่ยทุกวันไงเลย
แม่นวะ
ที่โตขึ้นมามันรู้แล้ว
บรรยากาศช่วงแรงครับผมมือนี่ สำหรับอ่าน้องโจเขาก็ยังท่านกลับครับสำหรับ น้องโจ ช่องโจ Channel โจอี้ช่องโจอี้ Channel ท่านได้กลับอยู่
เอาไหม
รถพวกมันไม่เก่ง
อืม
เลยครับโอ้ยมามาไปไหนน้อง
จังสีละ
ต้มปลากันมา <laughs> ต้มปลาต้มปลา
อืมเสียบอยู่
เดี๋ยวมา
แต่ว่าผมผมกับไม่ได้คนในป่ามันก็เลยมันมันต้มโดน
แม่นครับ อาจจะเป็นเลยต้ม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 ครับ มันเลยมันเลยมันเลยเหนียว
อืม
อืม
แต่มันปลาแกนเนี่ยมันก็จะเป็น มันกับว่าอะไรหรอกว่าครับ
เอาหาสิบบาท
เขาเย็น
โอ้ย
อะไรกินนี่มันซื้ออาหารนั่นคือสำเร็จป่ะครับ
ฮะ
วันกันซื้ออาหารสำเร็จป่ะครับ
แมน มันจะกินกะเพราแน่
แพงมาครับ
เราตลาดบางร้านบางร้านกับสี่สิบ
ไอ้ มีเมียหรือเปล่าครับ
หาหาอยู่หาอยู่
อืม
หาเรื่อย
แต่ว่าจะมีเมียหรอ
เจ้าจะเป็นเราอายยังเราเป็นรุ่นน้องเจ้า
ๆอืม
เราเกิด
น้องเลย
เราเกิดปีสามเอ็ด
ฮะ
เกิดปีสามเอ็ดเกิดรุ่นผมสำเร็จน่ะ
อืม
ยี่ เจ้าอายุเท่าไหร่บ้างพี่
สามสิบหก
ไปสี่สิบสาม
อืม ผมยังไม่ทันเฒ่าเลย
เกิดรุ่นผมสองปี
โอ้โห
น้ำพี่นะ โอ้น้ำคือเบิดไปเหรอ
ครับต้องอยู่
น้ำพร้อมตอนพร้อม
ที่จริงมะเขือเทศเขาจะใส่หลังมะเขือเทศใส่มะเขือเทศความ
เออขาดบักเขือเทศเนาะ
มะเขือเทศครับแม่นครับต้มยำ
ใส่อัน แนวตักมือเถอะ
ใส่น้ำ
ฮะใส่แนวตัก
พวกน้ำใน
นี่แนวตักห้าขวางเลย
ใส่น้ำยังไงใส่รสดี
รสดีผมใช้แล้ว
ใส่บวกซุปในสมัครรสดีนะครับใส่รสดี ตาไม่ได้ไล่นี่สดนะ
บอตอนแรกมันสุกแล้ว
ครับ
ชิมไปชิมมามันเลยโดน ปกติเขาต้มปลาต้มมาโดนเนี่ย สิบสิบกว่านาทีเนี่ยก็พอแล้ว
มันไกลบ้านนี่โอ้มันต้มนี่สุดยอด
อืม
เนี่ยนะซื้อไก่บ้านมาต้ม
เดี๋ยวนาก่อนสัญญาสัญญา
ไปสิกันทุกกิน ต้มกับกัน
เอามานาเลย
เข้าที่ไหนครับ
โอ้แค่นี้เว้ยเขาห่อนๆกินกับ อันนี้เนาะค่อยแซ่บ เขาเย็นในเฮาเว้ย
ทุกของถุงละห้าสิบบาท ยี่สิบบาทเนี่ย
บ่มันก็ประประมาณนี้อยู่แต่หมายถึงว่า เขาเย็นแทนที่ว่าเออจะให้เขาฟรีไปโลด
แม่นครับ โอ้บอกน้ำมันไงคือว่านะ
อืม
แล้วก็ประกาศให้มา
ก็เป็นผมยังไง
เอาเรื่องคนกินแล้วเนาะใช่ไหม ไม่ต้องซื้อหรอกครับ เจ้า
โอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดมาแซ่บอยู่เด้นี่ ตอนแรกนึกว่าน้ำบ่
เจ้าไปเห็นคนเราที่ที่ตั้งอยู่หันปะ
บ่
บ่
บ่ได้สังเกต
แล้วมันที่เราที่ตั้ง
เราที่สิบ โอ้บ้านข้อยกินเราที่สิบตายหลายคนแล้ว มันกัดใส่
มันมากินของติ
แม่น บ่อันนี้เขาใส่ยา ยาฆ่าหญ้าเดะ
อืม
เพราะว่าอั่น อยู่โรงงานอยู่อุดรน่ะมันนั่นน่ะว่าโอ้เด็กน้อยแถวแถวนี้เขาบ่กินนะ
อืม
คนเลี้ยงปูขาย ปูอั่นพันธุ์อิหยังเพิ่นว่าอย่าไปหากินเด้อเหล้าขาว เขาใส่ยาฆ่าหญ้าเดะ ผสม ผสมให้มีกลิ่นอิหยังจักอย่างที่ว่าให้คนติดนี่ล่ะ
ตำบักส้นบ่
บ่รู้
อยากหาพวกส้มตำบักส้น
กินไปดูดูอ้าวเห็นอันนั้นติอายุสี่สี่สิบกว่า กินเหล้าขาวหลายตายว่า ต้นปีเมื่อกี้
บ่
เออ
อืม
อ้ายคนรู้จักกัน
อืม
กับหนึ่งระวังเขาใส่ยาตายเด้อ พวกยาตายพวกแกงกัน ยาตายกินไปโมโหโตนี่ ถ้าว่าแต่ตายได้คนละวะ เดี๋ยวบ้านจะไม่กินเราตายดอกแต่ในนี้ไม่ค่อยมีหรอก
เราเราแต่ว่าเราผมก็บ่ค่อยได้กินอะไรเลย
ระวังดีๆวะ
อืม
มันอาจจะมีคน บ่บ่ บ้านนั้นก็ได้ เสี่ยงอันตราย
อันตรายปะดิ
แม่นผมก็ย่านตายกันเลย
หมองคนเฮาเกิดมาตั้งแต่มันอยู่โดนๆเนี่ยเว้ย
แม่น
สิมาตายง่ายๆ
ซุ่มบังบังบ่ดีก็มี
นั่น อืม
ซุ่มบังไล่บังเท ถ้าก็บ่ค่อยมีหรอกว่าซุมื้อนี้ ส่วนมากมีแต่แย่งพวกซุ่มพวกซุ่มนักธุรกิจนี่ล่ะ
อืม
มาการค้ายังชีวิตกัน
เดี๋ยวเอาเจ้าน้ำบ่
บ่ครับ
แหนบ่กินน้ำมั้งไดกินข้าวบ่กินน้ำ เดี๋ยว
เด้เนาะ
ไปบ้านผมก็จั่งซี้นะบริการแต่แขก งานบวชงานแต่งงานหยังโอ้ย
เขาเจ้าจ้างเขาเจ้าจ้างอย่างไรครับหมอลำบ่
ย่านแขก จ้างรถแห่ธรรมดานี่ล่ะ
มีกันมีมีมีตีกันมีกันบ่
โอ้มันก็มีกันเบิดนั่นล่ะ อัน งานอันนั่นเด้งานศพแม่ผม
อืม
ผมก็จ้างกันเด้ จ้างรถแห่เปิดหน้าบ้านตึมๆฉลองอาทิตย์เนาะ
ครับผม
ตอนนี้มาตีกันว่าง สองทุ่ม กำลังม่วนๆแหม ว่าสิต่อ ต่อเวลาจักชั่วโมงหนึ่งโอ้บ่ได้ต่อซ้ำ ส่งประกันนะแต่ละปีโอ้ปีละสามหมื่นสามหมื่น
อืมบอก
ประกันชีวิต เอาดีๆตัว บ่แม่แม่ผมส่งไว้ ของยายผมก็เก็บเบิดอายุผมแล้ว เพราะว่าทำศพแต่ละเที่ยของแม่ผมเนี่ยเบิด สองแสนห้ามันเนี่ย ขนาดเทียบแบบประหยัดสุดได้เด้อนี่ มันเบิดหนากับซองพระ จากปากขึ้นนี่แน่ไอ้ ขึ้นแล้ววะ
ขอพักอย่างเดียว
ตอนปลากันเละเทะ <laughs> ต้มโดนต้น
ตัวมันเละเออต้มโดนพวก
อืมแล้วเรียกผมกับผมกับไปคนมันแห้ง นิดนึง
แม่นว่า โอ
อืม้
ยก็ว่าอยู่
อืม ไม่เละ
คนป่ากินเละ
อืม ต่อเถอะ มันวนแห้งยัง
มาพี่ก็มาเกลียเขาไหม โอ้ยตายตายมากินแต่น้ำข้นพี่เอาไปตาย
อืม
ที่ตุ่มก็ปล่อยมาพ่อ มาอยู่บ่อยู่ก็อยู่โถมมัน มันนั้นมันเละอะไรมันจนออกดูดออกหมด
เออ เดี๋ยวจะกลางเนาะ
ครับผม เดี๋ยวแต่กลางโอ้ยดี เอาไปตัก
ก็แม่นอยู่ก้นๆนี่เลย
ครับผม พูดนะ
มีแต่สมุนไพร มีแต่ชา
อืมใช่หลายเลย
มันจะพ่นปลาได้บ่ไรนี่
เออลูกพี่
มันเหลว
ลูกพี่เจ้ากับคนนะโพลูกพี่ <laughs> จะปนป่าได้แม่นต้มปลา
เออเวียนอยู่ เอาให้เรากินน้ำเออตักใส่ด้วย มีคนหลายแต่มันจะเหลว
แซ่บด้วย แซ่บด้วยจะเอาปลาไม่เลย
อืม กินแบบว่าต้มเปื่อยครับคนน้อยๆก็เละได้หลาย อ๋อคน
โอ้ผมคนที่แรกเนื้อรถออกผมสอบคนเลย
อืมอืม
แล้วจะมาค้นซอยอีกเลย
ครับ
แหม เห็น เห็นคนต้นต่อแล้ว
อืม
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวน้ำกันครับ บรรยากาศบ้านๆ
เออ นั่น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 
มันแค้นเลย
อืม ไก่ข้าคอมัน
โอ้ พุทธเอาโจ้เอาแล้ว
อืม
ผมเฮ็ดขนมจีนเป็นนี้ เฮ็ดกินอยู่
เคยเป็นบ่
โอ้เฮ็ดยาก
น้ำยา
เฮ็ดยาก หลายขั้นตอนโพด
อืม
คือได้กิน
เดี๋ยวไล่ขั้นตอนคือว่าเราไว้เหรอ หนึ่งไก่กินได้มือบ่ครับหนึ่งไก่กินกินหนึ่งไก่ป่ะ
กินกินด้วย
หนึ่งไก่ให้ซื้อ
อืม
หนึ่งไก่นี่
อ่าหนึ่งกับหนึ่งตัว
หนึ่งไก่เฮ็ด
จะให้เป็นยังไง
เฮ็ดเป็น
เออ
เหยียบใส่ตะไคร้ใส่คายัดเขาเลย
ลิ้นไหนนะเนี่ยได้ลิ้นไหนแต่เขาหลาย
เนาะ
หืม
โอ้ย
ได้ยินบ่ ตำแก้วดีเนาะหนึ่งไก่เนาะแล้วมาเอานะ
นั่น
จับเป็นชิ้นเป็นชิ้น
อืม
หนึ่งไก่ปะ ไก่ตลาดมา หนึ่งจังบัดหนึ่งจังฉีกเนี่ยเขาจังหนึ่งใส่หอมๆแซ่บๆประเทศไทยสู้กิน
อืม
หนึ่งไก่ไม่ยากหนึ่งไก่ง่ายที่สุด
เดี๋ยวเด้อ
ยิบให้
ก็โทษหลายๆเด้อน้องโตเอ้ย เดี๋ยวนะจังค่อยแก้ตัวไม่เฮามันมุนปวด ปวดได้หลาย
โอ้ย
ตามจริงที่จริงแล้วมันมันผมก็คือคนบ่ปานใดว่ะคน
คนแหงโพดเนี่ย
อืม
กินมุนเบิด
อืม
ตำ
หาตัวป้าไปเห็น
อืม
เมื่อขับรถมาจากขอนแก่นวันซ้ำเนี่ย เมื่อครับ
อ่า อ่า
สั้นทั้งคันเหมือน
อืม
อืม
ขับมาหามันหนามือตามมือ เมื่อยมันไก่ปวดเย็นแห้งกับประกาศแห้ง
ไปเที่ยวขอนแก่นเนาะ
บ่ตอนแรกว่าสิขับมอเตอร์ไซค์มาโอ้ไกลว่ะ
โอ้ยประกันพาไปหาเที่ยวพุ่น
ไกลเลยหกสิบโลนี่จากนี่
ไปเที่ยวบึงพระรามชัยหวาน
อืม
บึงบางแก่นนครบึงพระรามชัยหวาน
วันนั้นร้อยเอ็ดแม่น
มองกันน้องยังท่านนายชาติบอกซุ่มพวกซุ่มมี พวกซุ่มฝรั่งลูกครึ่งไปอยู่น้ำไหม บึงพระรามชัยคือกันนครปะ นี่แต่ฝรั่ง มีต้มไก่ไหมหน่อยไหมสองร้อยเก้าสิบไหมวาย <laughs> หาแพงหาดิ เรื่องเสียเงิน
ร้านอาหารเนาะ
ครับ
ว่าที่เขาเฮ็ดหม้อไฟติ
อืม
ฮะ
ต้มปลาหม้อไฟอะ
น้ำปลาหม้อไฟ
อืม
สองร้อยเก้าสิบโอ้ย แพงไอ้ ลูก
ต้มปลาหม้อไฟน่ะมันมันราคาแพงเด้ผมเคยไปกินแต่ว่าร้านนี้แซ่บเด้อน้องน้องโจ
พวกผม
อืม
ร้านอันนี้ไหม
เดี๋ยวให้เขาเฮ็ดนำ YouTube นำกันดูๆเดี๋ยว
เออ
ได้รายได้พาไปเลี้ยง
เด้อ เด้อเด้อตอนนั้นสิผมว่ามา
เนาะคนเราหากินนำกันเนาะ
มันเป็นจังซี่ไหมน้องโจ
ครับ
ความหมายน่ะคือว่าเนี่ยนะร้านน่ะพี่รู้จักหลายร้านอยู่น่ะที่ร้านแซ่บอ่ะ แต่ปัญหาเฮาจะคิดกินเองอยู่แต่ตรงหน้าสิประหยัดก่อนบ่ล่ะ
โอ้ยก็โดนๆซื้อกินเที่ยมันบ่
แม่น
ไอ้ยิ้มเลยวะโจไปโจ
โอ้ยมันหาปลาบ่พ้อเนาะ
เอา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 นี่กิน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 ผมนี่กัดก้อนหน่อย
เอาโลด
เอาเนี่ย
หาปลาบ่พ้อเว้ย
เอาจบจบ
เออ
เอาจบจบจบ
จักมันมุดมันอยู่ทางใด
นี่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  ไม่ได้ว่าที่เขาเอ็มถึงแห้งจงตาทางแซ่บ
อืม
อืม
กินไปเลย
ว่าแต่ขับรถไปฮอดขอนแก่นก็สิบ่โดนเด้เนาะแม่นบ่ตรงตัวครับแม่นบ่
รถกระบะคือเดียว
เพราะถ้าขับอีหลีก็บ่ฮอดชั่วโมงถ้าขับเล่นๆก็ชั่วโมงกว่า
แม่นบ่อืม
อืม
จะวิ่งไปใส่ลายหนึ่ง
ข้อยอยู่อั่นบอกเลย บขสไปอีกสามโล บขสสามอะบขสใหญ่ๆน่ะที่เขาย้ายไปใหม่
โอ้
เออ อืม ได้ไปทางพุ่นมาดิ
อืมไปทางคนไปไปทางชุมแพไหม
เออเออรู้จักอยู่
เดี๋ยวนี้เพราะ เดี๋ยวนี้พวกสอนเป็นซื่อๆได้ไง
อยู่นอกเมือง
ไงบ่
โอ้ก็ใหญ่พู้นล่ะจอดรถได้เป็นร้อยกว่าคันพู้น
มัน มันใหญ่ออกจากมังเก่าไปซื้อมังใหม่บ่ครับ
แต่กี้มันอยู่ในเมืองเดี๋ยวนี้มันอยู่นอกเมืองแล้ว
อืม
มันอยู่นอกเมืองก่อนก่อนฮอดเข้าเมืองจักสองกิโลนี่ล่ะ ถ้ามา ถ้ามาจากบ้านไผ่แม่นบ่
อืม
ก่อนก่อนฮอดเข้าเมืองสองกิโลมันมันสิก่อนฮอดอั่น เขาเอิ้นหยังประตูน้ำขอนแก่นแหมรู้จักประตูน้ำขอนแก่นบ่
รู้จักครับ
เออก่อนก่อนประตูน้ำขอนแก่นจักโลหนึ่ง
อ่า
เอากิน กินชิมกินไปด้วย
กินได้เบิดแล้ว
อืม นี่นะ โอ้ย
ลูกลูกพี่อันข่อย เฮ็ดปลาเสีย
เป็นปลาเสียเลย
เออ
พูดไม่ค่ากับฟักตอนใหม่หน้าเนาะ ตอนมาไง ตอนทำนี่
โตมันก็ใหญ่อยู่เดะ
ไอ้ซื้อมึงซื้อมาให้บาทหรือ
หึ
มันซื้อให้บาท
ประมาณร้อยร้อยบาทแม่นบ่น้อง
ร้อยหนึ่งบาท
โตแปดสิบห้า
ตกแปดสิบห้า
โอ้ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่
อืม
แปดสิบห้าก็บ่
แต่แต่บ้านผม มีตัวละร้อยยี่เลย
แม่นบ่ตอนตอนตอน
โตโตโลกว่าพุ่น
ตะวันตัวใหญ่กว่านี้บ่
แม่นโลสามสี่ขีด
บ่อ๋อ
อืม
อันเราพอลงมาเปิดในงาน
อืม
ยุ่งแม่เมื่อไหร่ใช่ปะ
ยุ่งบ่
อยากกันยุ่งกันเลย
ยุงเดี๋ยวเปีย
เอออยากกันยุ่งมึงอยากกันยุ่งอยากกันยุ่งมันจุดเลย้
โอ
เพื่อนยุ่งเต็มอยู่
เดี๋ยวๆจุดไหน
เปิดพัดลมกันเลยครับ จากสายมาเปิดพัดลมหมด ไอ้เรานั่งยืนเย็นๆสบายเลย
เออ วิ่งวิ่งวิ่งใส่หัวเรา
เดี๋ยวเปิดพัดลมให้เด้อน้องโจ
โอ้ยอิ่มแล้วบัดนี้